เพื่อนๆหลายคนนะก็ทักถามครูดีมมานะ บางคนก็ไปติดตามที่หน้า เฟซบุ๊ก ของครูดีมด้วย เฟซบุ๊ก ชื่อว่า ทอฝันพันธุ์ไทยเออ แล้วก็ในใน เฟซบุ๊ก มันจะมีกลุ่ม เป็นกลุ่มเรียนรู้อยู่นะ ชื่อว่ากลุ่มห้องเรียนอินดี้ ถ้าใครอยากไปเรียนเกี่ยวกับเรื่อง อ่า เรื่องของการสร้างตัวตนนะ การเขียนนะ การเขียนคอนเทนต์ต่างๆ รวมทั้งถึงการสร้างพลังงานเพื่อให้ตัวเองผลักดันออกมาสู่โลกออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ บางคนถามมานะ เพื่อนๆเนี่ยหรือว่านักเรียนในห้องเรียนของครูถามว่าครู ออกมาสร้างตัวตนเนี่ย ออกมาส่งต่อ ออกมาทำโน่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย ครูทุกคนเนี่ยครูรู้ครูทุกคนครูบาอาจารย์ทุกคนก็บอกให้ออกมาให้ใช่ไหมให้ออกมาให้ประสบการณ์ ให้ออกมาให้ความรู้ แล้วมันจะเปลี่ยนเป็นรายได้ได้อย่างไรล่ะครู หลายๆคนก็ถามมาบอก บางทีอะหนูอะ มันต้องการมีรายได้ด่วนอะไรอย่างเงี้ย หนูเข้ามาในบนโลกออนไลน์หนูต้องเสียเงินค่าเน็ต หนูต้องเสียเวลา แล้วถ้าหนูไม่มีรายได้ หนูมาให้ออกมาให้อย่างเดียวเนี่ย หนูจะได้อะไร อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ครูดีมก็ อืมเนาะ บางคนเขาบางทีมันก็ต้องเนาะ มันต้องแลกกับบางสิ่งบางอย่างมานะ ครูดีมก็เลย เออบางครั้งเนี่ย ถ้าเรา มั่นใจในตัวเองมากพอ เรามีเทคนิควิธีการ มากพอเนี่ย เราต้องให้ไปพร้อมๆกับการรับ อืม เราต้องเชื่อว่าในทุกๆการให้ของเราเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นการรับได้ด้วยในขณะเดียวกัน เดี๋ยวครูดีมยกตัวอย่างให้ดู วันก่อนครูดีมสอนเรื่อง dropship นะ ในกลุ่มเรียนรู้ของครูดีมนะ ครูดีมก็เอาไอ้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะ มันเป็นผลิตภัณฑ์ในชุมชน มันเป็นตัวนี้เนี่ย มันเป็นปลาปลากระดีลำวง อ่า ปลากระดีแดดเดียวเนี่ย มันเป็นผลิตภัณฑ์ในชุมชน แล้วทีนี้บอกว่า เออ ครูจะเอามาตัวนี้มาทำเป็น dropship ได้ยังไง โดยให้ทุกคนเนี่ยสามารถมีรายได้ได้โดยใช้ต้นทุนศูนย์บาท ก็คือแค่เอารูปเนี่ย เอารูปไอ้เจ้าปลาเนี่ย ปลากระดีลำวงเนี้ย นะ เอารูปไปจากผู้ผลิตเขามีรูปอยู่แล้วใช่ไหม เอารูปจากเขาอะที่มันสวยๆ มีความชัดเจนนะ เราก็ไปลงบนหน้า เฟซบุ๊ก บนหน้าเพจของเราแจ้งราคาให้เรียบร้อย เนาะ แล้วเราก็ไปคุยกับผู้ผลิตว่าต่อรองราคากับเขา อืม แล้วเราก็เอาเจ้าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย ไปวางขายบนหน้าเพจของเราบนหน้า เฟซบุ๊ก ของเราบน Shopee บน Lazada ก็แล้วแต่ที่เราจะมีความถนัดนะ เราต้องเรียนรู้เพิ่มด้วยนะ ก็ไปวางขายหรือว่าไปโพสต์ขาย พอเราได้ยอดมาแล้วเนี่ย ได้เป็นออเดอร์มาแล้ว เราก็ส่งไปให้ผู้ผลิต เออ แล้วให้ผู้ผลิตเนี่ยเขาส่งไปให้ผู้บริโภคหรือว่าลูกค้า ในนามของเรา อืม ในนามของเรา ส่วนเวลาเราโอนจ่ายอะไรให้กับผู้ผลิต เราก็จ่ายใน ใน ใน จำนวนราคาตามที่ตกลงกันไว้กับผู้ผลิตถูกไหม แต่เวลาเรารับเงินจากผู้ซื้อหรือว่าลูกค้า เราก็แจ้งราคาปกติ ราคาขายปกติไป แต่เวลาเราดีลกับผู้ ผู้ผลิตเราจะเป็นราคาส่งใช่ไหม เราก็จะได้ส่วนต่างตรงนั้นโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องลงทุนเลยแม้แต่บาทเดียว เราแค่ลงทุนเวลา แล้วก็ลงทุนในการเรียนรู้ในการส่งต่อผลิตภัณฑ์ไปสู่ช่องทางต่างๆ แบบนี้เขาเรียกว่า dropship dropship แบบง่ายๆ แต่จริงๆแล้วมันมี dropship ที่แบบง่ายกว่านั้นไปอีกนะ คือเขามีระบบให้เราอยู่แล้ว เราแค่เข้าไปเป็นสมาชิกเขาเนี่ย เราส่งลิงก์ส่งอะไรเนี่ย ลูกค้าเข้าไปคลิกซื้อคลิกอะไร เราก็จะได้ส่วนต่าง เราเหมือนเราได้คอมมิชชั่นอะไรประมาณนี้ แต่อันนี้ครูดีมมาแชร์ เพราะครูดีมอยู่ในชุมชน ครูดีม เอ่อ อยู่ในกลุ่มของผู้นำชุมชนด้วย ครูดีมก็ช่วยเหลือชุมชนด้วยโดยการเนี่ย อะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนอย่างเงี้ย อย่าง อย่างพวกปลาแดดเดียว เพราะบางคนน่ะถามครูดีมมาบอกครูดีม เอ่อ ให้คุณค่าอย่างเดียวเนี่ย ออกมาให้คุณค่าออกมาเล่าเรื่องเนี่ย แล้วมันจะได้ ได้รายได้มาจากทางไหน เราก็จะต้องเรียนรู้หรือว่า action ให้เป็นโดยการที่ว่าเรามีอะไรอยู่ ถ้าเราไม่มีเราก็ต้อง co ให้เป็น co ให้เป็นก็คือว่าเราถ้าเรามีความสามารถที่จะส่งต่อคุณค่าอะไรไปได้ใช่ไหม พอเราส่งต่อคุณค่าเสร็จปุ๊บ เราต้องสามารถ co ระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภคเอามาอยู่ตรงเราให้ได้ แล้วเราจะมีรายได้เกิดขึ้นมาเอง อืม นะ เนี่ยครูดิม เนี่ย ถ้า ถ้า ถ้าใครสนใจก็ทักครูดีมมาได้เลยนะ ถ้าใครอยากจะลองทำ dropship แบบง่ายๆเนี่ย ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีอยู่นะ มันเป็นเครือข่ายในชุมชนของครูดีมเอง แล้วก็เป็นทั้งเครือข่ายบนออนไลน์ หรือว่าใครที่จะ สนใจไปหาเอาเองก็ได้ บนออนไลน์เยอะแยะเลย นะ เพจต่างๆที่เขาขายผลิตภัณฑ์พวกนี้ มันง่าย เพราะมันเป็นของที่เราต้องกินต้องใช้ แต่ส่วนไอ้เป็นเครือข่ายอื่นมันก็มีอีกหลายชั้นไปเยอะแยะ ลองไป search ดู แล้วเราจะเริ่มมีรายได้ จากต้นทุนศูนย์บาท โดยการเอาผลิตภัณฑ์พวกนี้เข้ามาในวงจรชีวิตของเรา อืม ให้มันมาอยู่ในวิถีชีวิตของเรา ส่วนเวลาการส่งต่อเราก็เล่าเล่าเรื่องในวิถีชีวิตเราเราเก่งเรื่องอะไรล่ะ เราเก่งเรื่องการให้ความรู้ เราเก่งเรื่องการให้คุณค่า เราเก่งเรื่องว่าเฮ้ยทำยังไงถึงจะกล้าออกมาไลฟ์สดได้ ต้องใช้ความกล้าขนาดไหน ต้อง action แบบไหน วิธีคิดเป็นอย่างไร เราแชร์เพื่อนๆไป หรือว่าแชร์พวก การเรียนรู้การเล่น TikTok การทำให้ยอดวิวมัน up การทำให้ มีอะไรคนสนใจเราเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเรามีเรา present ไปได้หมดแต่เราอยากมีรายได้เราทำไงเราก็ใช้เนี่ยใช้ตัวผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ย เออ เอามาเอามาบอกต่อซึ่งบางคนที่เขารักเราชอบเราเขาอยากจะให้เรากลับคืนมากับเราเขารักเราชอบเราเพราะเราจริงใจกับเขาเราส่งต่อคุณค่าให้กับเขาเนี่ย เขาเมตตาเราอ่ะเขารู้ว่าเรามีอะไรมีอยากขายอะไรเนี่ย เนี่ยเขาก็ทักมาเราเองเราก็ให้ช่องทางเขาไว้ให้ ไอ ดี ไลน์ เขาไว้ให้เพจ เฟซบุ๊ก เขาไว้ให้ช่องทาง YouTube เบอร์โทรอะไรเขาไว้ อืม เขาก็เข้ามาหาเราเองมันอาจจะตรงกับความต้องการบางคนเขาอาจจะอยากกินปลากระดี่รำวงนี่ก็ได้เนี่ยเนี่ยแพ็คเนี้ยแค่ เขาขายกันวงละเท่าไหร่นะ แล้วครูดิมจำไม่ได้นะอันนี้เขาส่งมาให้ครูดิมรีวิวเนาะครูดิม <laughs> จำราคาไม่ได้นะ <laughs> ลองไป search ดูก็ได้นะพวกผลิตภัณฑ์พวกเนี้ย เหมือนแพ็คหนึ่งนี่มันจะสองร้อยเก้าสิบบาทมันมีอยู่สิบวงมั้งถ้าใครสนใจก็ ทักมาที่ครูดิมก็ได้นะทัก ทักไปที่ เฟซบุ๊ก ครูดิมก็ได้ เฟซบุ๊ก ทอฝันพันธุ์ไทยเดี๋ยวครูดิมจะเล่าให้ฟังหรือเข้าไปในกลุ่มห้องเรียนฟรีห้องเรียนอินดี้ก็ได้นะครูดิมมี มีทำไว้นะแต่ตอนนี้ครูดิมลืมราคาไปแล้ว <laughs> เนาะแล้วส่วนผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครูดิมมาอยู่มาอยู่กลับมาอยู่ชนบทใช่ไหม ครูดิมก็มาเรียนรู้ครูดิมเคยเล่าไปแล้วในในไลฟ์อื่นๆของครูดิมนะ ครูดิมเรียนวิชาศาสตร์พระราชาในหลวงรัชกาลที่เก้ามาใช่ไหมครูดิมกลับมาก็มาใช้วิถีชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยครูดิมจะไม่ไม่ใช้เคมีใช่ไหม ครูดิมก็มาทำผลิตภัณฑ์เองเนี่ยผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ยอันนี้เป็นแชมพูมะกรูดเห็นไหม อันนี้เป็นแชมพู อัญชัน ครูดิมทำใช้เองเสร็จแล้วก็ส่งต่อไปให้กลุ่มชุมชนอย่างเป็นกลุ่มสตรีกลุ่มผู้สูงอายุนะในชุมชนของครูดิมพอผลิตได้ขึ้นมาได้คุณภาพดีๆครูดิมก็ไปจดทะเบียนเข้าเป็นกลุ่ม โอท็อป เป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาครูดิมมีช่องทางเนี่ยครูดิมมาส่งต่อคุณค่าใช่ไหม มาส่งต่อคุณค่าให้กับเพื่อนๆ เวลาที่เออเราส่งต่อคุณค่าแล้วเราอยากจะสอดแทรกเอ้ย <laughs> สอดแทรกอ่าสอดแทรกผลิตภัณฑ์ของเราเข้าไปเราก็เอามาเล่าให้เพื่อนฟังรวมทั้งครูก็สอนด้วยนะสอนวิธีการผลิตเนี่ยแชมพูสูตรนี้ดีมากเลยนะ แชมพูมะกรูดเนี่ย เนี่ยครูจะเอาชื่อตัวเองเป็นแบรนด์เลยนะ แล้วมันมันไม่มีเคมีเลย แล้วเราก็จริงใจเราก็แบ่งปันบางทีครูก็แจกฟรีนะส่วนใหญ่ในในห้องเรียนครูจะแจกฟรีอ่า เนี่ยเราก็เอามาเล่าแล้วเดี๋ยวพอ พอเราได้ให้คุณค่าให้ความรู้ไปเนี่ยเพื่อนๆเขาสนใจว่าเราทำอะไรอยู่เขาก็จะมาเข้ามาหาเราเองเข้ามาทักมาซื้อของของเราเอง นี่คือว่าคำถามที่ว่ารายได้มันมาจากไหน อืม ครูหลายๆคนบอกเอ้ยมาให้คุณค่าสิมาให้คุณค่าสิ ให้คุณค่าให้อย่างเดียวแล้วแล้วเราช่องทางการรับมันจะมาจากไหนเอ๊ะมาเล่น TikTok มันก็ต้องเสียค่าอินเทอร์เน็ตเนาะมันก็ต้องเสียเวลามานั่งไลฟ์สดเนาะ อืม แต่เราก็ดูกฎชุมชนเขาด้วยนะว่าเออถ้าในไลฟ์สดเนี่ยเขาอาจจะให้โชว์สินค้าบ้าง แต่ถ้าในในคลิปในอะไรเนี่ย เราก็ระมัดระวังนะเราก็ทำให้มันมันตรงกับกฎของเขาเออเรามาด้วยความรู้สึกที่มีพลังงานของการให้ก่อนเนี่ย เราจะไม่ค่อย เราจะไม่ค่อยถูกปิดกั้นอะไรเนาะ อืม